สวยตะโกน นางเอกดัง สาดออร่าในชุดขาว แต่งงานอีกรอบก็ไม่ติด แต่งงานสร้างครอบครัวร่วมกันมาใกล้เกือบจะครบปีแล้ว สำหรับคู่ของนางเอก แพนเค้ก เขมนิจ และรองผู้กำกับหมี พ.ต.ท.ร.ด.ศักดิ์สุนทร เปรมานนท์ ชีวิตคู่แฮปปี้ชื่นมื่น แม้จะไร้วี่แววทายาทพยานรัก ล่าสุดสาวแพนเค้กปรากฏตัวออกงานอีเวนต์ด้วยชุดเดรสสีขาวเกาะอกเรียบหรูดูแพง เป็นอีกหนึ่งลุคที่เมื่ออยู่บนตัวของสาวแพนเค้กแล้ว ดูสวยออร่าสะพรั่ง ราศีเจ้าสาวจับสุดๆ แบบนี้แต่งงานอีกรอบก็ไม่ติด แฟนๆ ถูกใจกดไลค์สนั่น ชื่นชมบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า สวยมาก